สวัสดีครับ ตอนเช้าๆ มาเบิ่งผักหวานกับเชฟต้อย นี่คือผักหวานนะครับ เบิ่งยอดของเขาครับ เบิ่งยอด เบิ่งยอด อุ้ย กำลังงามเลยนะครับ กำลังงามเลย เบิ่ง เบิ่งท่านผู้ชม นี่คือผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่า ยอดเขากำลังงาม แต่ว่ายังบ่ทันได้ป่ง ยังบ่ทันได้ยาวนะครับ ไปเบิ่งหลายๆ ต้นก่อน ถ้ามันพอแกงก็สิเก็บไปพร้อมนะครับ และนี่อีกต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นผักหวานต้นเตี้ยนะครับ มดแดงก็มี อุ้ย มดแดงก็หลายๆ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ อุ้ย สามต้น ยอดงามๆ เลย ยอดงามๆ เลยครับ
อีกแล้ว
เบิ่งเด้อ มีแต่ยอดงามๆ เลย เก็บเลย เก็บเลย ผักหวานป่านะครับ ใบคาบมันก็กินได้เด้อ นี่เก็บไปเลย หูดเอาโลด บ่ได้มาเบิ่งโดนนะครับ มันเป็นคาบเบิดแล้ว จนเป็นใบคาบหมดแล้ว มดแดงก็หลาย มดแดง ได้แกงน้อยหนึ่ง ได้แกงน้อยหนึ่ง สำหรับเก็บผักหวานมื้อนี้